สวัสดีครับมารับชมข่าวในเขตพื้นที่อำเภอบางพลีอำเภอบางเสาธงและอำเภอบางบ่อกับกระผมถวันเศรษฐ์เจริญนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธงได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ชุมชน ห้าสิบ ตารางวาริมคลองเจริญราษฎร์นะครับเพื่อทำความสะอาดชุมชนตามโครงการหน้าบ้านหน้ามองพร้อมทั้งพูดคุยกับชาวชุมชนทำความเข้าใจเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน นางประนอมแซ่ลี้นายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธงพร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาบางเสาธงเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ชุมชน ห้าสิบ ตารางวาริมคลองเจริญราษฎร์ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงเพื่อทำความสะอาดและจัดระเบียบความเรียบร้อยภายในชุมชนสำหรับกิจกรรมทำความสะอาดดังกล่าวเทศบาลตำบลบางเสาธงนั้นเห็นความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนจึงได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบางเสาธงลงพื้นที่ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆและจัดระเบียบความเรียบร้อยในทุกวันพุธ โดยในวันนี้นางประนอมแซ่ลี้นายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธงอย่างได้ลงพื้นที่พูดคุยทำความเข้าใจกับประชาชนที่พักอาศัยในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยไม่นำสิ่งของเครื่องใช้มาวางในทางสาธารณะเป็นการขอความร่วมมือจากประชาชนให้ร่วมกันดูแลรักษาชุมชนให้มีความสะอาดเรียบร้อยตามโครงการหน้าบ้านหน้ามองที่เทศบาลตำบลบางเสาธงกำลังดำเนินงานและประเมินชุมชนต่างๆส่งเสริมให้ชุมชนน่าอยู่และไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษอีกด้วย